สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้จะพามาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนิสัยข้อดีข้อเสียของคนที่เกิดวันอังคารมาฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารมักเป็นคนที่ทรนงต่อสู้ชีวิตดูเหมือนจะเป็นคนที่อ่อนแอแต่ภายในของเขาเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตเป็นคนที่สู้ ไม่ยอมจนกว่าการทำอะไรของเขาจะสำเร็จที่เขาตั้งเป้าหมายไว้เลยทีเดียวนะคะเป็นคนไม่ยอมคนมาตั้งแต่สมัยเด็กหรือช่วงวัยที่ยังเด็กอยู่นะคะอุปนิสัยของคนที่เกิดวันอังคารเป็นคนจริงจังเป็นคนชัดเจนนอกจากนั้นเขาจะเป็นคน ที่ไม่ค่อยมักฟังความคิดเห็นของคนอื่นหรือฟังคำสอนของใครง่ายๆมักเป็นคน เปิดใจ ยอมรับอะไร ใหม่ๆได้ยากทำให้ชีวิตมัก พลาดโอกาสดีๆเพราะมักยึดติดอยู่กับแนวความคิดของตัวเองเป็นใหญ่และคนที่เกิดวันอังคารมัก มีแรงศรัทธาอันแรงกล้า ตั้งความฝันของชีวิตไว้มากมายเลยซะทีเดียวก็ว่าได้นะคะ จุดสูงสุดของคนที่เกิดวันอังคารคือคิดแล้วเขาจะลงมือทำและจะพยายามทำให้สำเร็จเพราะฉะนั้นการคิดและการลงมือทำจึงทำให้คนที่เกิดวันอังคารประสบผลสำเร็จได้มากกว่าคนเกิดวันอื่นๆนั่นเองนะคะคนที่ เกิดวันอังคาร มักมีการประสบผลสำเร็จในชีวิตสูงไม่ย่อท้อและเป็นคนที่ มีความขยันขันแข็งและมี โครงการแน่วแน่กับชีวิตนั่นเองนะคะและเขาจะ เพียรพยายามจนสำเร็จในสิ่งที่เขามุ่งหวังไว้นะคะว่าชีวิตของเขาจะประสบผลสำเร็จ ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะนิสัยของคนที่เกิดวันอังคารนิสัยส่วนตัวเหล่านี้ของคนที่เกิดวันอังคารมันจึงส่งผลให้คนที่เกิดวันอังคารมีความ สำเร็จในชีวิต ได้สูงหรือ มากกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆนั่นเองนะคะแต่ความสำเร็จในชีวิตของเขานะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นเพียงแค่ความสำเร็จที่ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หรือโดดเด่นโลดโผนมักยิ่งนักเพราะคนที่เกิดวันอังคารยังติดกรอบแนวความคิดของตัวเองอยู่เสมอและไม่ค่อยจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ จึงทำให้เขาพลาดโอกาสไปเยอะเลยทีเดียวค่ะจึงมีความสำเร็จแบบเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้คนที่เกิดวันอังคารมีชีวิตที่โลดโผนจะมีเรื่องร้ายในชีวิตแบบสุดๆเลยก็ว่าได้นะคะพอเจอบทที่ดีก็จะเป็นอะไรที่ดีเข้ามาอย่างพุ่งขึ้นเลยซะทีเดียวหรือพุ่งสุดเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นลักษณะแบบว่าดวงดีก็ดีมากสุดๆเวลาดวงตกดวงแย่ก็จะแย่สุดๆเลยก็ว่าได้นะคะสรุปคุณสมบัติด้านดีนะคะของคนที่เกิดวันอังคารคือมักขยันขันแข็งขยันหมั่นเพียร รักการต่อสู้อดทนตรากตรำ บากบั่นมีความเพียรพยายามและอดทนสูงไม่มีเล่ห์กลมักเป็นคนซื่อตรง โกรธง่ายหายเร็วว่องไวตัดสินใจฉับไว มีแรงศรัทธาอันแรงกล้าใจนักเลงเด็ดเดี่ยวกล้าหาญรักความก้าวหน้าเชื่อมั่นในตัวเองและมี แรงบันดาลใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยซะทีเดียวนะคะนี่คือสำหรับข้อดีนะคะสรุปข้อเสียนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ มักขาดไหวพริบปฏิภาณขาดการไตร่ตรองพูดจาขวนผ่าซากพูดจาตรงไปตรงมาอ้อมค้อมไม่เป็นเป็นคนหูเบาหงุดหงิดง่ายขี้ลืมง่ายโกรธและเกลียดใคร อย่างรุนแรงและมัก ทำลายความรู้สึกของตัวเองอยู่เสมอเป็นคนแข็งกระด้างดื้อรั้น เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่และเป็นคนที่มักอารมณ์เสียได้ง่ายสำหรับโครงร่างคนที่เกิดวันอังคารมักมีโครงหน้ากระดูกตากลม ผิวขาวอมแดงหรือผิวดำอมแดงรูปร่างสันทัดมีกล้ามเนื้อร่างกายกำยำสัน ล่ำสันเหมือนหุ่นนักกีฬานั่นเองนะคะและมักจะเป็นคนที่มีผมหยิกหรือหยักโศกนะคะและนี่คือคำทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมทำบุญส่งเสริมพระพุทธศาสนาสร้างคุณงามความดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ